สวยละสิจ้องกันตาเป็นมันใช่นะครับ ชุดนี้ครับมากับงบน้อยๆครับ 40,000 บาทได้หมดครบชุดกับร้านคอม iTeeMz ครับ ชุดนี้ครับมากับเคส Bumblebee Black นะครับ พร้อมชุดน้ำระบบปิด 2 ตอนนะครับ และครับ GeForce GTX 1070 HOF ครับผมสีขาวสวยๆ แบบนี้ครับ ยังแจ่มครับ สเปคเล่นเกมทำงานตัดต่อวิดีโอกับ Intel Core i5 Gen 10 ตัวนี้นั่นเองครับ และที่สำคัญของแถมมากมายเพียบครับ หูฟังมีไฟ RGB นี่ครับ คีย์บอร์ดมีไฟครับ ตัวเมาส์ macro ครับ แผ่นรองเมาส์เต็มผืนเต็มแผ่นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi 2.4G ครับ ของทุกชิ้นประกันแน่นๆ 3 ปีเต็มๆ ยกเว้นการ์ดจอใบมือ 2 นะครับ ตัวนี้หายากมากครับ กับ Hall of Fame นั่นเองครับ GTX 1070 8 กิกครับผม และยังไม่พอครับ มากับจอ IPS 75 Hz สีตรงๆจาก Philips อีกครับ เดี๋ยวไป test เกมกันเลยดีกว่าว่าจะเล่นลื่นแค่ไหนครับ มากันที่เกมแรกนะครับ Fortnite นั่นเองครับ นี่ครับช็อตเท่ๆครับ ปรับ low ครับ ตัวนี้ครับ FPS 200 กว่าเฟรมครับ 250 เฟรมครับ นี่เก็บหมดตี้นั่นเองครับ นี่ของหล่นเลยครับ แล้วก็เกมต่อไปนี่โดดร่มครับกับ PUBG ปรับ Ultra นะครับ ตัว Ultra นี้ FPS อยู่ประมาณ 90 ถึง 100 frame rate ครับ เอ้ยมีคนโดดร่มมานะยิงสักหนึ่งนัด ปัก <laughs> โอ้ไม่โดน <laughs> ขอเก็บต่อแล้วกัน เดี๋ยวลองมาปรับเป็นนี่ครับ Medium Setting ดีกว่านะ ว่าจะ FPS ประมาณไหนนี่ครับ ก็ขึ้นมาประมาณอีก 20 เฟรมนะครับผมนี่ประมาณ 100 ถึง 120 เฟรม อ้าว ดีดไปถึง 140 150 เฟรมนะครับผมในตัวข้างนอกนะเนี่ยครับ โอ้โห ถ้าในบ้านนี่สุดยอดครับ นี่เราปรับ low นะครับ low setting เวลาเล่น PUBG จริงๆก็ปรับ low นะครับ เพราะจะเห็นตัวสิ่งของแล้วก็คนได้ง่ายกว่านะครับ และยิงได้ง่ายด้วยนะ นี่ฮะ ปรับ low ครับปาไป 150 160 เฟรมไปแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็อีกเกมนะครับกับ Apex นั่นเองนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ก็ได้อยู่นะ 100 เฟรมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลงไปเก็บของให้ดูนะครับว่าจะ frame rate ประมาณเท่าไหร่นะครับ กับ i5 Gen 10 และ GTX 1070 HOF นั่นเองนะครับผมตัวนี้ถือว่าสวยมากครับจากการแหลกนะครับ นี่อึ๊บเข้าไปก่อนนี่ครับ เดี๋ยวหาของแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับวิ่งไปก็อยู่ประมาณ 130 เฟรมได้นะครับ จากกระโดดร่มก็ประมาณ 100 เนาะตอนนี้ก็ 130 140 เฟรมครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับการรีวิวคอมกับร้านคอม iTeeMz ครับ ใครจะสั่งคอมก็ปัดขวาคลิกลิงก์หน้า bio ได้เลยนะครับ เพจ iTeeMz ครับทักข้อความได้เลยครับ มีหลายงบหลายแบบนะครับ ใครมาไม่ถูกนี่ครับผม iTeeMz นะครับคอมพิวเตอร์นะครับสามารถเข้ามาสั่งคอมได้ที่เพจเลยนะครับ มีหลายงบหลายแบบครับและโปรโมชั่นตามช่วงเวลานะครับลองเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่หน้าเพจก่อนนะครับ เช่นชุดนี้ก็ถามสเปคเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าใส่อะไรเพิ่มได้บ้างอะไรลดได้บ้างนะครับ นี่เลยเพียบเลยนะครับ